คนจำนวนมากหวังว่าจะให้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มาช่วย ในลักษณะที่เหมือนกับว่าเพื่อนฝูงช่วยกันทำการทำงาน ช่วยให้เงินให้ของ เหล่านี้มันเป็นไปไม่ได้ในกรณีที่เกี่ยวกับกิเลสหรือความทุกข์ เพราะว่า กิเลสหรือความทุกข์นั้นเป็นของเฉพาะตน จะต้องดับด้วยตนเช่นเดียวกับที่ได้สร้างขึ้นมาด้วยตน จะหวังการช่วยเหลืออย่างอื่นเช่นการรดน้ำมนต์เป็นต้นนั้นเป็นสิ่งที่หวังไม่ได้ ความบริสุทธิ์ไม่มีได้เพราะการรดน้ำมนต์ เหมือนกับที่คนโดยมากเข้าใจรดแล้วรดอีกมันก็ยังดีขึ้นไม่ได้ ความบริสุทธิ์จะมีได้เพราะตนทำให้บริสุทธิ์ถูกต้องตามเหตุผล รู้ว่าความไม่บริสุทธิ์เกิดมาจากอะไรแล้วก็พยายาม ถอนตนออกมาเสียจากสิ่งเหล่านั้น คนโง่โง่ก็พากัน หลงโทษนั่นโทษนี่โทษผีโทษเทวดา จนต้องตกไปเป็นบ่าวเป็นทาสของผีของเทวดาอีกต่อหนึ่ง เป็นคนแท้ๆยังสมัครเป็นทาสของผี ต้องไปงอนง้อผีให้ผีช่วย นี่จะเห็นได้ว่ามันน่าอับอายขายหน้าสักเท่าไร เป็นมนุษย์มีจิตใจสูง ก็ยังต้องก้มศีรษะลงไปขอความช่วยเหลือจากผี ที่มันเป็นผีมันไม่มีอะไรดีมีแต่ความหลอกลวง คนที่ไม่รู้จักละอายอย่างนั้นก็ยังถือผียังนับถือผียังอ้อนวอนผียังบนบานให้ถูกเลข3ตัวเพราะอำนาจของผี แล้วจะเดินตามร่องรอยของพระอรหันต์ได้อย่างไรกัน ค่อยลองคิดดูเรื่องง่ายๆสั้นๆก็มาเป็นอย่างนี้เสียแล้ว เรื่องใหญ่ๆยาวๆคือการเดินไปถึงพระนิพพานนั้นมันก็ยิ่งเป็นไปไม่ได้มากขึ้น อีกทางหนึ่งคนที่เขลาเหล่านั้นไปโทษนั่นโทษนี่ กระทั่งไปโทษ เนื้อตัว โทษดินโทษน้ำโทษลมโทษไฟ แต่ไม่ได้โทษกิเลสของตัวไม่โทษความโง่ความหลงของตัว ไปโทษว่าเกิดมาไม่ดีบ้าง ไปโทษว่าพืชพันธุ์ไม่ดีบ้าง ไปโทษว่าต้องทำลายตาหูจมูกลิ้นกายเสียก่อนจึงจะไม่มีความทุกข์ดังนี้บ้าง นี่เป็นความเข้าใจผิด พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสไว้ข้อหนึ่งว่าพวกแก จงตัดป่าสิอย่าไปตัดต้นไม้เลย อันตรายมันเกิดมาจากป่ามันไม่ได้เกิดมาจากต้นไม้ ข้อนี้ใครฟังถูกบ้าง ขอให้ลองคิดดูต่อไป พระพุทธเจ้าท่านห้ามว่าอย่าไปตัดต้นไม้ให้ตัดป่าสิ คนที่จะปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าจะตัดป่าได้อย่างไรโดยไม่ต้องตัดต้นไม้ ข้อนี้อธิบายว่าป่านั้นหมายถึงอันตรายหรือความรกรุงรัง เราสะสางความรกรุงรังให้หมดไปโดยไม่ต้องตัดต้นไม้ แต่กลับเอาต้นไม้ยืนต้นไว้เป็นร่มเป็นเงาได้รับความสะดวกสบายเยือกเย็นโดยซ้ำไปเพราะเราไม่ตัดต้นไม้ แต่เราตัดความรกรุงรัง ซึ่งเป็นที่อยู่ที่อาศัยของสัตว์ร้ายต่างๆนานาที่จะมาเบียดเบียนเรานั้นเสียให้หมดสิ้น ไม่มีที่บังที่อาศัยสำหรับสัตว์ร้ายต่อไปมีแต่ต้นไม้ที่โล่งโถง ที่เยือกเย็นสบายให้ความสุขแก่บุคคลนั้น นี่แหละคือความหมายของคำที่พระพุทธองค์ตรัสว่าตัดป่าสิอย่าตัดต้นไม้เลย เพราะอันตรายไม่ได้เกิดมาจากต้นไม้แต่มันเกิดมาจากป่า คำว่าป่าในที่นี้หมายถึงกิเลส คำว่าต้นไม้ในที่นี้หมายถึงนามรูปล้วนๆไม่เกี่ยวกับกิเลส เราจะมา ทรมานกายให้ลำบากยุ่งยากไปทำไม อันตรายไม่ได้อยู่ที่นามหรือรูปแต่อยู่ที่กิเลส เราจะต้องจัดการกับกิเลสชำระนามและรูปนี้ให้บริสุทธิ์ผุดพอง ไม่ต้องทำลายเบญจขันธ์แต่ว่าชำระสิ่งที่มา รบกวนเบญจขันธ์ซึ่งได้แก่กิเลสนั่นเอง พยายามทำลายกิเลสโดยไม่ต้องพยายามทำลายนามและรูปหรือเบญจขันธ์ นี้ท่านเรียกว่าตัดป่าโดยไม่ต้องตัดต้นไม้ คนเขลาๆพากัน ตัดต้นไม้เสียโครมครามจนวินาศไปหมดสิ้นในที่สุดก็ไม่มีที่ตั้งที่อาศัยกลับยุ่งยากลำบากไปกว่าเก่า ไม่เอาใจใส่บำรุงต้นไม้ให้อยู่ดี ให้มีประโยชน์ จึงไม่ได้รับประโยชน์ กลายเป็นโทษคือได้รับอันตราย เพิ่มขึ้นมาโดยไม่รู้สึกตัว พระพุทธเจ้าท่านสอนให้ตัดกิเลสให้ทำลายกิเลสให้ทรมานกิเลสแต่ไม่ต้องทรมานตัว คือไม่ต้องทรมานร่างกายหรือจิตใจ ผู้ที่มีปัญญา ควรจะรู้จักแยกกิเลสออกไปจากร่างกายและจิตใจให้มันเป็นคนละส่วนกัน แล้วก็จัดการทำลายกิเลสนั้น หรือบั่นทอนกิเลสนั้นๆไม่ให้อาหารแก่กิเลสนั้นๆให้กิเลสนั้นผอมลงผอมลงจนกว่าจะตายไปในที่สุดคือเหือดแห้งไปในที่สุด นี้เรียกว่าเป็นความฉลาดไม่เข้าใจผิด คนที่เข้าใจผิดกลับไปบำรุงป่า หมายถึงไปบำรุงกิเลส ด้วยการหลงใช้ร่างกายหรือจิตใจนี้ให้เป็นเหยื่อของกามารมณ์ พอกพูน ปริมาณของกามารมณ์ก็เท่ากับการพอกพูนป่าให้มันมากขึ้น เลยกลายเป็นบำรุงป่าแทนที่จะตัดป่า ป่ามันก็รกขึ้นหนาขึ้น อันตรายเกิดจากป่ามันก็มีมากขึ้น นี่เป็นการทำตรงกันข้ามกับที่พระพุทธเจ้าท่านได้สอนไว้ ว่าเชตวาวันนังวนัตถันจะนิพพนาโหทภิกขโว ซึ่งมีใจความว่าเมื่อพวกแก ตัดป่าและหมู่ป่า ที่หนาแน่นนั่นออกแล้วก็จะเป็นคนไม่มีป่า คือไม่มีความทุกข์ไม่มีอันตราย อันเกิดมาจากป่านั่นเอง คำว่าไม่มีป่าในที่นี้ก็หมายความว่าไม่มีกิเลสเป็นคนที่ไม่มีกิเลส ไม่มีป่ารกชัดอยู่ในจิตในใจคือไม่มีกิเลส เมื่อไม่มีกิเลสก็ไม่มีความทุกข์เพราะว่าความทุกข์จะเกิดมาได้จากกิเลสเท่านั้น ถ้าเราไม่มีป่าเสียแล้วสัตว์ร้ายก็อาศัยไม่ได้ ถ้าไม่มีกิเลสแล้วความทุกข์ก็เกิดไม่ได้จึงเป็นคนไม่มีป่า คือไม่มีกิเลสอยู่เป็นสุขสบาย สมกับที่เป็นสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรียกตนเองว่าเป็นอุบาสกอุบาสิกา หรือเป็นพุทธบริษัทเป็นพุทธมามกะได้เต็มตามความหมาย ผู้ที่ไม่มองเห็นความจริงอันนี้ก็มัวแต่หลงผิดสำคัญผิดทำไปในทางที่ให้เกิดกิเลสมากขึ้นเท่านั้น นักข้าวก็สมัครเป็นสัตว์ของกิเลส ยินดีที่จะนอนจมอยู่ในกองกิเลสจนกระทั่งข้าวลงไป นี่มันช่วยไม่ได้ เพราะเหตุที่ว่า เป็นผู้ไม่รู้จักป่าเป็นผู้ไม่รู้จักกิเลส จึงได้สมัครเป็นทาสของกิเลสทั้งที่เกิดมานั้นเป็นอิสระด้วยกันทุกคน เขาเป็นผู้มีความผิดมีความเห็นผิดมีความเข้าใจผิด ตกอยู่ใต้อำนาจของกิเลสจนได้รับภัยอันใหญ่หลวงคือความทุกข์